ส่งงานซ่อมนะครับลำโพง2รุ่นนะครับ ของลูกค้าส่งมานะครับ รายละเอียดการซ่อมเนี่ยอยู่ใน YouTube นะครับ เพื่อนที่จะส่งซ่อมก็เข้าไปที่คอมเมนต์นะครับปักหมุดช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ท่านเจ้าของก็ดูไว้นะครับ เดี๋ยวจะ test ของตัว jbl ก่อนแล้วกันครับ อันนี้คือจริงๆซ่อมเสร็จนานแล้วนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเชื่อมต่อกับตัว โทรศัพท์นะครับ อาการตัวนี้ก็คือเปิดแล้ววูบดับนะครับ ก็เป็นที่แบตแล้วก็มี IC บวมตัวหนึ่งนะครับก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ เปิดเพลงนะครับ โอ้โห ตู้หลีเลยครับ <laughs> เสียงเล็กตัวเล็กแต่ว่า เสียงดังดี ดังแรงเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ ลองเร่งเสียงที่หนึ่งครับ เร่งเสียงนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองเรื่องของระบบการชาร์จครับ ลองเรื่องของระบบการชาร์จนิดนึงนะครับ ชาร์จฝั่งนี้นะครับมือเดียวอาจจะ ไม่ถนัดนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ นี่ครับ ชาร์จปกตินะครับ วัดแล้วทุกอย่างโอเค 100% นะครับ กดครั้งเดียวครับปิดนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเป็น Bose นะครับ วงจรช็อตแบตเสียนะครับ ตัวนี้นะครับ รายละเอียดการซ่อมก็อยู่ใน YouTube ครับ นี่ครับเป็น Bose sound link mini 2 นะครับ เจ้าของเขารักษาดีมากนะครับ สภาพดีมากเลยครับ เปิดนะครับ
Battery 100%. Connected to Viva 1804.
แบตเตอรี่ 100% นะครับ ลองเรื่องของระบบการชาร์จได้ 100% มันจะชาร์จไหมเนี่ยลองดูนะครับ เสียบเข้าไปแล้วนะครับชาร์จอยู่นะครับ แต่ก็เต็มแล้วนะครับ พอ 100% นะครับ
Battery 100%.
ลองเครื่อง นะครับ เปิดนะครับ เดี๋ยวช่างเอกเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นิดนึงครับ ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยครับ เปิดเพลงครับ โอ้นะครับ เร่งเสียงนะครับ ฟังก์ชันลดเสียงนะครับ ฟังก์ชันเพิ่มเสียง เบสแน่นมากนะครับตัวนี้เสียงดังแล้วก็เพราะมากครับตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวส่งให้ครับ